เดิคนที่4ี่นะคะเร่งด้วยในครั้งนี้เรามีเกณฑ์อายุนะครับตั้งแต่6ปีขึ้นไปนะครับรมีน้องหนึ่งท่านอายุไม่ถึงเกณฑ์นะครับแต่วันนี้อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการประกวดนะครับแล้วก็วันนี้ตั้งใจมาร่วมประกวดด้วยนะครับอยากแสดงความสามารถบนเว,วทีแห่งนี้เราก็เลยปวดโอกาสให้น้อง,ห,องหมายเลขสีได้ร่วมสแสดงความสามารถนะครับและไม่ประสงค์ในการรับรางวัลนะครับเราพบกับน้องท่านนี้หมายเลขสี่ครับเด็กหญิงภาษาวงสุรวุธครับหรือน้องไคมุกครับจากเรียนบูรณะศึกษาครับขอเสีร์ประเือให้น้องด้วยค่ะ อยู่ชา้นอนุบาลสามเองเยี่ยมมากไปเลยลูกเชี่ยลูกนี่ค่อยๆเดินนะคะอายุไม่ถึงหกขวบนะคะ,ะเก่งมากเลยวยันนี้นะคะอ่าชัหมุนรอบตัวนึ่งรอบลูกหมุนรอบตัว อ่ะไข่มุกขาเดินมาตรงกลางลูกไข่มุกตรงกลางไข่ลูกไข่มุกวันนี้ชุดดูสวยมากชุดนุ่นตัวหนึ่งรอบไข่ลูกมูดูวันนีงรอบวันนี้ลูกไม่หมดเลยแม่เออวันนี้เดี๋ยวให้น้องพูดนิดนึงแล้วกันเนาะวันนี้ได้ไหนเตรียมชุดมาแล้วแนะนำตัวชื่ออะไรคะแนะนำตัวก่อนค่ะชื่ออร์มาสสาวสุ้ยชื่อเล่นหนูชื่อน้องไข่มุกค่ะชื่ออนุวายสาวค่ะ รูปบางสองใช่ไหมคะโรงเรียนบุรณะศึกษาแผนการรูปบางนุ่งผูกขาดโอเคค่ะวันนี้มาใครกันลูกอ่าวันนี้มาใครบ้างเลยอันนี้หนูมากับแม่กับพ่อคุณแม่คุณพ่อของน้องเลยนี่อยู่หน้าเวทีนี่โอ้ยดีักมากวันนี้เขามีโชว์ไหมครับคุณแม่มีค่ะเชามีโชว์ด้วยครอยากชมโชว์เละคุณอยากจะรู้ว่าชื่อโชว์กับชื่อโชว์ชื่ออะไรคะลูกชื่อโชว์ ดีนะครับมีปลาในนามีข้าวไปชมกันเลยนะครับกับความสมารถของน้องไข่มุกค,ค่ะจช่เลยจ้า ตบเบอให้น้องหน่อยค่ะน้องไข่มุกนะครับชับ้นอนุ่นสามนะครับกิ่นมากลูก